TikTok ปิดฟีตอีกแล้ว live สดไม่มีคนดูไม่มีคนเห็น แก้ไขอย่างไร เพื่อนๆครับ เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหมครับว่า TikTok ปิดฟีตยับมากช่วงนี้ หรือเราเคยคิดแบบนั้นไหมว่า TikTok ทำไมปิดฟีตเราเยอะจัง ทั้งๆที่เราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าปิดฟีตจริงหรือไม่นะครับ ได้แต่มโนไป แต่วันนี้ครับไม่ต้องมานั่งมโนอีกแล้วนะครับ เพราะผมจะมาแบ่งปันวิธีการเช็คว่า TikTok ปิดฟีตเราหรือไม่ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูนะครับ ให้เราเนี่ยกดแถบนี้ให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกดหัวใจ คอมเมนต์ เซฟ เก็บไว้ดูรายการโปรด หรือกดแชร์นะครับ และที่สำคัญในแถบนี้คือเซฟเก็บไว้ดูรายการโปรด เพราะคุณดูครั้งเดียวอาจจะไม่รู้เรื่อง อาจจะต้องดูวนซ้ำหลายๆรอบครับ ดังนั้นนะครับให้เราเนี่ยเซฟเก็บไว้ดูเป็นรายการโปรดเลย หลังจากที่เราเซฟเก็บไว้ดูรายการโปรดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเช็คกันว่าเราจะเช็คอย่างไรว่า TikTok เนี่ยปิดฟีตเราหรือไม่ตามนี้เลยครับ วิธีการเช็คฟีต live ด้วยตัวเองแบบง่ายๆครับ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา และกดไปที่3ขีดด้านบน และไปที่ TikTok Studio ครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่คำว่า live เสร็จแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆครับ ไปที่รายการบันทึก live เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูคลิปวิดีโอ live ที่เราต้องการที่จะตรวจสอบ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ไปที่การวิเคราะห์ live นี่ครับ จะขึ้นค่าสถิติทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับการ live ของเรา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ชม ผู้พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆ เราสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ตามพฤติกรรมของผู้คน และเราเนี่ยสามารถมาดูคำแนะนำ live ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้อย อย่างเช่นที่เห็นนะครับ แสดงว่าถูกปิดฟีต 44% ค่าแนะนำ live ที่ดีนะครับ ควรจะอยู่ที่ 60% ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเราก็มาวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อหาสาเหตุ และเพื่อต่อยอดพัฒนาต่อไปนั่นเอง หลังจากที่เราไปเช็คแล้วนะครับ หลายๆคนคงจะพบคำตอบว่า TikTok ไม่ได้ปิดฟีตใช่ไหม แล้วมันเป็นเพราะอะไร บางครั้งนะครับ อาจจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่ TikTok ปิดฟีต อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เพราะสาเหตุอื่นนะครับ อาจจะเชื่อมโยงทำให้ TikTok ไม่สามารถนำส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เช่น เราทำคลิปละเมิดหรือเปล่า ให้เราไปเช็คคลิปติดแดงย้อนหลังครับ เพราะบางครั้งเวลาเราลงช่วงแรกเนี่ย TikTok ยังไม่ตรวจจับ หรือตรวจจับแล้วแต่ยังไม่เจอการกระทำผิด และเขามีการตรวจย้อนหลัง และไปเจอทีหลัง ดังนั้นนะครับ ให้เราไปดูคลิปติดแดงด้วย ว่ามีการกระทำผิดหรือไม่สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่เช็คคลิปวิดีโอไม่เป็นนะครับ ผมได้เคยทำไปแล้ว เกี่ยวกับวิธีการเช็ควิดีโอ และคลิปนี้นะครับ ผมจะปักไว้ในคอมเมนต์ให้เพื่อนเนี่ยกลับไปดูย้อนหลังกดไปที่คอมเมนต์นะครับ มันจะเด้งกลับไป คลิปวิดีโอที่ผมแนะนำการเช็คคลิปวิดีโอที่ละเมิดนะครับ หลังจากที่เราเช็คคลิปวิดีโอที่ละเมิดแล้ว หากเราค้นพบว่าไม่ได้ทำผิดใด ๆ นะครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุอื่น ที่มันเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกัน เช่นอินเทอร์เน็ตมือถือของเราเนี่ย อาจจะไม่ดีไม่เสถียรทำให้ TikTok ไม่สามารถนำส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้แต่เวอร์ชันแอปเวอร์ชันมือถือก็ตาม หรือแม้แต่เครื่องมือถือที่เรา live เนี่ย มันร้อนหรือเปล่า แบตเตอรี่ต่ำหรือเปล่า พวกนี้นะครับก็คือองค์ประกอบทุกอย่างเลยนะครับ ให้เราเนี่ยเตรียมความพร้อมทุกๆครั้งก่อนขึ้น live เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ และช่วงนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากเลยที่ TikTok มีการปรับอัลกอริทึมใหม่ เวลาเรา live แล้วทำผิดกฎบางอย่างเนี่ย เขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลย ในหน้าจอว่าเราผิดกฎอะไร และอาจจะมีการลงโทษเช่นปิดฟีต 10 นาที เราก็ live ต่อไปเรื่อยครับจนครบ 10 นาทีเมื่อไหร่ TikTok ก็จะเปิดฟีตให้เอง แต่ถ้าครบ 10 นาทีแล้ว ยังไม่มีการเปิดฟีตให้เราลง live ก็ขึ้นใหม่ครับ บางครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นที่ระบบนะครับ เราก็ลองลง live ก็ขึ้นใหม่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าลง live ไปแล้ว ขึ้นใหม่มาแล้ว ก็ยังไม่เปิดอีกนะครับ ให้เราไปเช็ค 2 อย่างนี้ครับ อย่างแรกก็คือคลิปติดแดงย้อนหลัง เช็คดูดีๆตรวจสอบดูดีว่ามีการกระทำผิดหรือไม่ ยิ่งเป็นคลิปที่ปักตะกร้า ถ้ามีการกระทำผิดในคลิปปักตะกร้านะครับ สำคัญมาก และอาจจะโดน กระทำผิดร้ายแรงได้นะครับไปเช็คดูดีนะครับ ถ้าเจอให้เราลบทิ้งเลยทันที อย่าเก็บไว้นะครับ หรืออย่างที่สองนะครับ ให้เรากลับไปดู วิดีโอ live ที่เรา live ไว้ ถ้า ไม่ถูกนำส่ง จะมีเขียนว่า ระบบการนำส่งไม่พร้อมใช้งาน นะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการเช็คย้อนหลังนะครับ อาจจะรู้สึกว่าซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าให้เรากดเซฟไว้ในการเปิดและฟังดูหลายๆรอบ เราก็จะเข้าใจเองนะครับ และเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะเคยเจอเหตุการณ์ถูกปิดฟีต live นะครับ มีวิธีการแก้ไขอย่างไร และเราเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าถูกปิดฟีตนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ มานะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคน ที่เป็นสาย live สดเหมือนกัน เขาจะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามผมครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจสอนสร้างรายได้ครับ